มาครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กับซีรีส์น้องใหม่ที่ชื่อว่า SUVII นะครับ ซึ่งผมกดมา สี่ กล่องเพื่อมาแกะให้ทุกคนดูก่อน เดี๋ยวเรามาเริ่มกล่องแรกกันนะครับ คอนเซปต์น้องดีมากนะครับ ผมไม่เคยเก็บสายนี้เพราะเขามาในคอนเซปต์ของบาปทั้ง เจ็ด นะฮะ ซึ่งจะมีทั้งหมด เจ็ด ตัวรวม secret ด้วย เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันว่าผมจะได้ตัวอะไรกันครับ เริ่มแรกการแกะกล่องก็ไม่ได้ยากมากนะครับ แต่ว่ามันมีความพิเศษมากว่าน้องมาในแคปซูลเหมือนแคปซูลยานะครับผม ซึ่งมีความหนักพอสมควร เพราะฉะนั้นในกล่องนี้จะไม่สามารถเดาได้นะว่าจะเป็นตัวหนักเบามากแค่ไหน เพราะเราคำไม่ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นถุงข้างในนะฮะ นี่ ผมไม่เคยเก็บค่ายนี้มาก่อนนะครับ แต่รู้สึกว่าโดนน้องตกตั้งแต่ตัวอย่างแรกที่ออกมา แล้ววันนี้ก็แบบรีบสอยมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวแรกกันว่าผมได้เป็นตัวอะไร น้องออกมาเป็นสีเหลืองนะครับ ตัวนี้ อุ๊ย เหมือนจะได้ตัวที่ผมค่อนข้างอยากได้นะครับผม เหมือนน้องจะมี option ค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้เหมือนจะมีหน้าอยู่สักอันนึงในถุงนะ เดี๋ยวผมหาแป๊บ ก็จะมีฐานนะครับ หน้าอยู่ไหนเนี่ย มีหน้าอยู่ตรงนี้ทุกคน ซึ่งนี่เลย หน้าตาน้องก็จะเฉียวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอแกะมาให้ดูแบบใกล้ๆกันนะ ค่อนข้างแกะยากนิดนึงนะ งานลงสีงาน paint ของเมคอัพเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ในราคาที่พอจับต้องได้แล้วก็ดีมากด้วย น้องออกแนวเฉียวๆนะครับ ความพิเศษของตัวนี้นั่นก็คือ หน้ากากน้องเป็นแม่เหล็กที่สามารถติดกับหน้าก็ได้นะ จะเป็นแบบนี้เลย แล้วคอก็หมุนได้ด้วย หรือเราจะแบบแกะหน้าออกมาแล้วก็มาติดที่มือก็ได้นะครับ เพราะว่าตรงมือก็มีแม่เหล็กเหมือนกัน มันจะเป็นหน้าลอยๆแบบนี้หลอนๆเลยครับ ถ้าทุกคนเห็นโดยรอบนะ น้องจะแต่งออกเป็นแนวญี่ปุ่น ญี่ปุ่นมีหน้ากากคาดหัวสไมลี่อยู่หนึ่งอันนะครับ แล้วก็น้องก็บิดหน้าออกมาได้ มันเหมือนแบบเหมือนตำนานผีไร้หน้าไงก็ไม่รู้เลย แต่ว่าดูดีนะครับ และน้องตัวนี้เป็นบาปที่ชื่อว่า Pretender นะครับ หรือการเสแสร้งนั่นเอง มาถึงตัวถัดไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน้องตัวที่สองแล้ว อุ๊ย มีสีชมพูด้วย ตัวนี้เป็นผิวสีดำนะครับ และตัดด้วยโดนัทสีชมพูน่ารักเชียว รองเท้ามีรูปหัวใจนะ เดี๋ยวเหมือนจะมี option ข้างในเพิ่มนะครับ อันนี้จะมีหมวกมาให้ แล้วก็มีฐานมานะฮะ แต่ตัวน้องเป็นตัวนั่งอยู่แล้ว อาจจะไม่ต้องใช้ฐานนะครับ หมวกก็จะติดเป็นแม่เหล็กแบบนี้เลยทุกคน น่ารักมาก แบกโดนัทสีชมพูตัดสีเหลืองผิวสีดำ แล้วก็มี candy มีเล็บสีดำด้วย ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต น้องชื่อว่า Gluttony นะครับ เหมือนหรือความตะกะตะกามนะ มาถึงตัวนี้นะครับ ตัวที่สามแล้ว อุ้ย ตัวนี้ออกมาเป็นสีดำเลยทุกคน อันนี้นะ เป็นตัวที่ผมก็ชอบหนึ่งตัวนะครับ น้องจะดูมีความเป็น devil แล้วก็หมุนคอได้ด้วย สีผิวขาว แล้วก็หมุนได้สามร้อยหกสิบองศา แล้วก็อย่าหมุนมากนั่นไง หมุนแล้วมันก็จะหักออกมานะครับ ไม่เชิงหักครับ มันเป็นข้อต่อ นี่นะฮะ น้องมีความ makeup สวยด้วยเป็นสีม่วง แล้วก็มีหาง devil ตรงนี้นะครับ มีความร้ายนิดนึงนะ มีห้อยสร้อยประคำ แล้วก็ตัวจีนนี่ผมอ่านไม่ออกนะ ไม่รู้แปลว่าอะไร น้องสวยทีเดียวนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่าน้อง รัสนะ มาถึงตัวถัดไปนะครับ ตัวนี้ น้องออกมาใสๆเลยตัวนี้นะครับ นี่จะเป็นแบบเหมือนอยู่ในแบบโลกส่วนตัวหรืออวกาศหรืออะไรสักอย่าง ไม่สิอยู่ใต้น้ำเหรอ เหมือนเป็นท่ออากาศนะครับ สามารถถอดออกได้ง่ายทุกคน เป็นใสๆแบบนี้ ผมก็ชอบนะตัวนี้ มีความใสๆกิมมิคดีอะรุ่นนี้ แล้วก็ตัวน้องจะเป็นสีขาวทั้งหมดนะครับ เหมือนมีจิ๊กซอว์ที่ขาดหายไป เหมือนจะเป็นความไม่สมบูรณ์แบบนะครับ นี่นะครับ โดยรอบแล้วงานดีมากนะ เราสามารถใส่น้องกลับไปแล้วน้องก็ชื่อว่าออทิสติกนะครับ เพ้อฝันหรือเพิกเฉยใช่ไหม น่าจะเดาถูกนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ SUVII นะครับ ใครที่อยากไปตามผมบอกเลยงานนี้ละเอียดมาก แล้วก็เริ่มมีปล่อยขายแล้วด้วย สำหรับใครที่อยากรู้พิกัดร้านที่ผมไปซื้อนะ เดี๋ยวผมจะฝากไว้ที่แคปชั่นนะครับ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย